สวัสดีครับ เอ็มนะครับ ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ คือ เอ็มหาวิธีการเปลี่ยนบัญชี Gmail นะครับ ให้กับ YouTube Channel นะครับ ซึ่งตอนนั้น YouTube Channel ก็จะเป็น Channel ของ Personal Channel นะครับ ก็คือไม่ใช่ Brand Channel นะครับ มันจะมี สอง ลักษณะก็คือส่วนตัวกับเหมือนเชิงธุรกิจหรือว่า Creator นะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยคือเราต้องเปลี่ยนจาก Personal Channel เป็นโอนถ่ายไปเป็น Brand Channel ก่อน เราจะโอนทุกอย่างเลยวิดีโอ Subscriber นะครับ คอนเทนต์ทุกอย่างเลยจะโอนไปที่ Channel ที่เรา create ใหม่เป็น Brand Channel เสร็จแล้วเนี่ย คลิปนี้เอ็มจะมาโอนนะครับ มาเพิ่มดิ เรียกมาเพิ่มบทบาทนะครับ ซึ่ง Personal Channel เนี่ยเพิ่มบทบาทได้นะครับ แต่เพิ่ม Owner ไม่ได้นะครับ บทบาท Owner หรือว่าเจ้าของไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย Personal Channel เนี่ยอ่ามันมีขีดจำกัด แต่ว่า Brand Channel เนี่ยสามารถเพิ่ม Owner เปลี่ยน Owner ได้นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำให้ดู เอ็มก็จะเข้าเป็นตัว Safari นะครับ พิมพ์ YouTube นะครับ com slash account นะครับ ป้างเขาให้นะครับอ่า account ตัวนี้นะครับเป็นอ่า channel brand นะครับ ฝั่งซ้ายนี่เป็นแบรนด์นะฮะ ฝั่งขวาเนี่ยก็คืออ่าฝั่งขวาตัวเนี้ยก็คือเป็น personal channel นะครับอ่าช้าก่อนนะครับ ตรงส่วนนี้เราก็เลือกฝั่งซ้ายไปนะครับ เพื่อที่จะเป็น brand channel นะครับ เสร็จแล้วเรากดด้านข้างซ้ายนะครับ ด้านข้างปั๊บนะครับ มาที่ setting นะครับ setting ปั๊บ ไปที่ channel status and feature นะครับ ตัวนี้นะครับ ไปที่ permission นะครับ หรือว่าสิทธิ์นะครับ ถ้าเป็น brand channel ยู ไอ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราสามารถกด manage permission ได้เลยนะครับ อันนี้เพื่อนๆสามารถทำตามนะครับ เข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์ทั้งในมือถือก็ได้นะครับ ในแล็ปท็อปก็ได้นะครับ ถ้าเป็นในมือถือต้องอขึ้นให้เป็น Desktop Mode ก่อนนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ แต่อันนี้ของ M มันจอใหญ่ก็เลยขึ้นเป็น Desktop Mode ให้อยู่แล้วนะครับ กดไปที่ Manage Permission นะครับ จะต้องล็อกอินใส่ password ไปครับล็อกอินไปแล้วนะครับ ก็ยืนยันนะครับสองขั้นตอนผ่านโทรศัพท์ของเราที่ใช้อยู่นะครับ ยืนยันตัวเลขไปโอเค กดอีกทีหนึ่งครับ โอเค ไปที่รูปบวกของคนนะครับ พิมพ์อีเมลไปครับที่เราต้องการนะครับ จะเปลี่ยน Channel นะครับ ว่าเราจะให้อีเมลไหนเป็นเจ้าของ Channel นะครับ ก่อนอื่นคือ add เข้าไปก่อนนะครับ โอเค กดแท็บลงมาครับ เลือก Owner นะครับ เพราะเราต้องการเปลี่ยน invite ไปนะครับ มาแล้วนะครับ กด done ครับ โอเค จากนั้นนะครับ แท็บมุมขวานะครับ เปลี่ยน Account นะครับ โอเคมาแล้วนะครับ เชิญเป็นเจ้าของนะครับ ยอมรับไปเลยนะครับ โอเค กดจัดการสิทธิ์เช็คดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ใส่ password โอเค โอนนะครับ เปลี่ยนเจ้าของหลักนะครับ โอเค ต้องเป็นผู้จัดการมามากกว่า เจ็ด วันนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวรอก่อนนะครับ เดี๋ยวอีก เจ็ด วันเรามาเปลี่ยนนะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนได้แน่นอนนะครับ ตรงส่วนนี้เราก็เป็น owner ร่วมกันไปก่อนนะครับ โอเค ก็ถือว่าจบเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนนะครับ บัญชี Gmail นะครับ ที่ดูแล โดยเป็นเจ้าของนะครับของ Channel นั้นๆนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องโอนข้อมูลจาก Personal Channel เป็น Brand Channel โดยการสร้าง Brand Channel ขึ้นมาก่อน แล้วก็โอนมานะครับ จากบัญชี A นะครับ โอน Personal ไปเป็น Brand Channel เสร็จปุ๊บ จาก Brand Channel ตัวนี้นะครับ add เพิ่มเข้ามานะครับ ในส่วนของผู้ดูแลนะครับ ก็คือบัญชี Gmail ใหม่เรา add เข้ามานะครับ แล้วก็เพิ่มเป็นเจ้าของนะครับ แล้วก็ต้องรอ เจ็ด วันนะครับ ถึงจะเปลี่ยนเป็นเจ้าของสิทธิ์ได้นะครับ โอเค ตรงส่วนนี้วันนี้เอ็มลาไปก่อนครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ